อ่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กักตัวมาครบ สิบสี่ วัน กลับมาวันที่ สอง มีนาคม ก็ไปพม่ามา ไปงานด่วน ก็พอกลับมาถึงบ้านเสร็จปุ๊บก็ไลน์บอกที่บ้านก่อนเลย ไม่ได้เข้า ไม่ก่อนจะเข้าบ้านไลน์บอกที่บ้านก่อนบอกว่าเฮ้ยกำลังจะกลับมานะ แยกทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ร่วมกัน ก็คือเรามาถึงบ้านปุ๊บเราจะขึ้นห้องก่อนเลย กักตัวครบ สิบสี่ วันวันแรกก็ น้องสาวพาไปนี่กันเลย พาไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะมันมีข่าว แต่จริงๆก็ไม่เกี่ยวก็มีข่าวหรอก คือที่บ้านปกติช็อป ช้อปปิ้งซื้อของประมาณเดือนละครั้งสองครั้งอยู่แล้ว น้องเขาก็พาไป แต่มันเป็นช่วงที่พอดีเขา panic กักตุนอาหารกันพอดี ก็ออกไปกับน้องสาว คือความรู้สึกแรกพอออกไปอ่ะ จะบอกเลยว่าตรงกันข้าม เพราะว่าเดิมทีที่เรากักตัวเราคิดว่าเรามีเชื้อไง เราไม่ปลอดภัย เราก็เลยกักตัวไว้ไม่รวมกับคนอื่น แต่พอไป สิบสี่ วันอ่ะ เรารอดออกมาแล้วไง เรารู้แล้วว่าเออ เราไม่ป่วยเราแข็งแรงนะ เรา เราไม่มีเชื้อนะ ความรู้สึกแรกพอออกไปพอเจอคนข้างนอกรู้สึกว่าคนรอบตัวกลายเป็นว่าคนรอบตัวเขาอันตรายอ่ะ มัน มันไม่ใช่ว่าเราเป็นตัวอันตรายที่เรามีเชื้อแล้วกลายเป็นว่าคนอื่นเขาไม่รู้ว่าเขา ไม่รู้ว่าเขามีเชื้อหรือเปล่า เราไม่มีชัวร์เราอยู่มา สิบสี่ วันอ่ะ เราไม่มีอาการไอไม่เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรไม่ปวดเมื่อยตามตัว แต่คนข้างนอกตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเขามีเชื้อหรือเปล่า แล้วเขายืนปะปนกันอยู่เต็มไปหมดอ่ะ แล้วถือรถเข็นแล้วก็ใส่แมสเดินหยิบของกันหยิบของกัน คือทุกคนใส่แมส คือมือมันอาจจะแบบมีการเช็ดน้ำมูก มีไอปิดปาก หรืออาจจะไปจับอะไรมา แล้วก็จับมันนั้นมันก็ยังแพร่กระจายได้อยู่ ถ้าเขาไม่ล้างมือแล้วมาจับหน้าจับตาแล้วเชื้อมันเข้าหน้าเข้าปากเนี่ย
อ่านี่คือรู้ตัวทีน้องกูซื้อขนาดนี้แล้ว แล้วคือเขาไม่ให้ถุงพลาสติกมันจะถือไงสองคนหมดวะ
น่ะความรู้สึกแรกพอไปข้างนอกเสร็จปุ๊บก็ รู้สึกเลยว่าทุกคนอันตรายไม่ใช่ตัวเรา อยากกลับเข้าไปอยู่ในในห้องเหมือนเดิมเข้าไปกักตัวเหมือนเดิมที่เราอยู่แค่ห้องนอนห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวแค่ในสามที่รู้สึกเราปลอดภัยมากสิบสี่วันอ่ะมันไม่มีอะไรแล้ว แต่พอออกข้างนอกแบบ ทุกสิ่งอย่างมันมันเยอะไปหมดมันมีการ จับที่รถเข็นมีการจับของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตร่วมกันมีประตูมีห้องน้ำที่ ที่กดน้ำที่ล้างมือเนี่ยจับรวมกันรู้สึกไปหมดเลยว่าทุกอย่างมันแบบเฮ้ยของรวมกันมันเต็มไปหมดเลยมันสกปรกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันมันเกิดขึ้นมาเองซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ใช่คนอย่างนี้เลยนะคือก่อนหน้านี้ป้องกันตัวความเป็นป้องกันตัวเองมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วก็คือมีใส่แมสปิดปากทำอะไรแล้วก็ล้างมือแล้วรู้ตัวแล้วเพราะว่าปกติทำงานโรงพยาบาลก็รู้แล้วว่าการรักษาความสะอาดป้องกันตัวเนี่ยทำยังไงก็พอเข้าใจอยู่เบื้องต้นระดับหนึ่ง แต่พอมันออกมาเป็นเงี้ยมันกลับกันไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตคนแบบโอ้เป็นล้านอ่ะมาซื้อของหยิบของกันแล้วแบบทุกคนใส่แมสแต่ว่ามือมือจับของรวมกันไม่รู้มันช่วยมัน
อ๋อสบู่ล้างมือ เกลี้ยงเลย ขออภัยสินค้าหมดชั่วคราว เชลฟ์อื่นมีนะ เชลฟ์นี้แม่งไม่มี หมดเกลี้ยง
ก็เดินซื้อของกันน้องสาวก็เขาจัดแจงหยิบนู่นหยิบนี่คือปกติแม่น้องสาวเป็นแม่บ้านที่บ้านอยู่แล้วเขาก็จัดแจงซื้อนู่นซื้อนี่มาเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไหมว่าก็ไม่รู้เตรียมพร้อมแต่เขาก็ซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาปกติที่เขาช้อปปิ้งรายเดือนของเขาอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วนี่ก็กลับแท็กซี่กลับแท็กซี่แล้วก็รู้สึกเราแบบ มันไม่ปลอดภัยมันเราเราอยู่ในรถแชร์อากาศแอร์ที่มันหมุนเวียนอยู่ในรถอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ มันผิดปกติสี่วันที่เราอยู่มา คือส่วนรวม สิบสี่ วันที่อยู่มารู้สึกว่าปลอดภัยกว่าอยู่ข้างนอกเยอะ อยากกลับเข้าไปอยู่ในบ้าน สิบสี่ วันใหม่ ถ้าไม่ต้องไม่ต้องทำงานไม่ต้องปฏิสัมพันธ์กับใครอะไรอย่างเงี้ย ตลอด สิบสี่ วันนั้นอ่ะ คือแบบ ไม่ได้คุยกับใครเลย ถ้ามันมีแชทห้องไหนแบบมีการคุยกันในไลน์มาปุ๊บตึ้งๆขึ้นมาปุ๊บมารีบกดดูอะไรให้กูอยากคุยกับคนอื่นมากอะแบบมีใครพิมพ์มาปุ๊บแล้วก็ให้ขอคุยด้วยหน่อยพิมพ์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 คุยกับเขาหน่อยแล้วมันรู้สึกดีขึ้นเงี้ยพอไม่ได้คุยกับใครนานๆเข้าอะแต่แล้วแบบ พอเขาหยุดคุยไปแล้วก็กลับมาดู Netflix ต่อ สุดรวมๆสิบสี่ วันก็เป็นการกักตัวคือมันมันดีนะแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับไปกักตัวใหม่ดีไหมว่าถ้าไม่ต้องออกมาทำมาหากินหาตังอะไรเงี้ยนะกลับไปกักตัวอยู่ต่อมันก็รู้สึกปลอดภัยกว่าอยู่ข้างนอกอ่ะแค่เมื่อวานแบบ ออกไปหาอะไรกินออกไปช้อปปิ้งซื้อของที่ซูเปอร์อะไรเงี้ยแบบคนเยอะมากละลานอ่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราปลอดภัยแต่เราคิดอยู่ว่าเราจะจะกลับออกไปเสี่ยงข้างนอกใหม่เพื่อไปรับเชื้อกลับเข้ามาหรือว่าออกไปเสี่ยงข้างนอกใหม่โดยที่ไม่รู้ว่าใครมีเชื้อหรือเปล่าอยู่ใกล้เราหรือเปล่ามันก็แบบมีความรู้สึกอีกแบบอ่ะ ยังไงก็ ป้องกันมันเข้าไวรัสมันเข้าแค่ทางนี้แค่จมูกตาปากเลยแล้วก็ปิดป้องกันมันเอาไว้แล้วก็ล้างมือบ่อยๆอย่ามาจับหน้าจับตาล้างมือบ่อยๆนะครับเพื่อความปลอดภัย นะดูแลรักษาตัวเองกันด้วยทุกคนเป็นห่วงครับ